หนูดีมันด้วยจ้า นี่นี่นี่ คุณน่ายืนจังเลยยักษ์เขียวว่ะ แต่หนูวินัยอุ้ยให้พี่เย็นด้วยสิไม่ได้หรอวินัย ของพี่เดี๋ยวหนู พี่จะเย็นก็ต้องแบ่งพี่บ้างสิ ไม่ได้หรอวินัยอันนี้ตอนหนู ไม่น่าจะมาอะไรจี ไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่แบ่งก็ไม่เล่นก็ได้เชื่อ ขนมมันยังอยากทำไมมันใหญ่จังทำไมมันใหญ่จังเลย พี่นะจะหนูกินด้วยจี เรื่องของเขาพี่เขายังไม่แบ่งพี่เลย มาให้ยก เฮ้ย ไม่ได้จะมากิน แบ่ ไม่ถูกอยาก เฮ้ เฮ้
น้องไนล์ขุนเขา เอ้านั่งกันอยู่นี่เอง นี่นั่งกันอยู่นี่เอง น้องไนล์ขุนเขา เอ้าทำไมนั่งหันหลังให้กันเนี่ย น้องไนล์ เป็นอะไรกันครับ
ไม่รู้ถ้าหมามีอยากรู้ก็ไปทำเขาเองสิ
เป็นอะไรเนี่ยขุนเขาขุนเขาขุนเขาพี่นายเป็นอะไรอ่ะ
มาไม่อยากรู้มาไม่ชอบมาตามไม่น่ากี่ไม่รู้
เป็นอะไร น้องไนล์ก็บอกให้ไปถามขุนเขาเองสิขุนเขาก็บอกไปถามพี่นายเองสิ โอ้ สงสัยจะงอนกันแน่ๆเลย อย่างนี้ต้องเจอ ดมดมดมกึกกึกสกวีดมดมฮิบฮิบ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องไนล์ขุนเขา ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
ดมดมดมกึกกึกสกวีดมดมฮิบฮิบ
เฮ้ย น้องไนล์ขุนเขาสกิบิดี้มาหนีเร็วน้องไนล์หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยหนีเร็วน้องไนล์หนีเร็ว
เอ้ยพี่นายหนูด้วย
จับไได้แล้วนี่จับได้แล้ว
พี่นาช่วยด้วยพี่นาช่วยด้วยพี่นาช่วยด้วย
ไปไหนไม่ได้แล้วจับได้แล้ว
ป๊าป๊าหยุดก่อนหยุดก่อน
อุ้ยอะไรเหรอน้องนาย
เขารุ่นจับแล้วเราต้องไปเยี่ยมไปช่วยของเขา
เฮ้ยจริงด้วยขุนเขาโดนจับอ่ะน้องนาย
เดี๋ยวนายจะช่วยยังไงอ่ะ
อุ้ยน้องนายน่ากลัวออกน้องนายจะไปช่วยขุนเขาจริงๆเหรอ
จริง
น้องนายไม่กลัวโดนสกิบิดี้จับเหรอ
ไม่กลัวแล้วจะไปห่วงน้อง
เหรอน้องนาย ถ้าอย่างนั้นไปช่วยน้องเลยไปช่วยน้องเลย
เอ้ยอะไรอะไรไม่ได้เอ้ย
สกิบิดี้ปล่อยของเขาเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ นี่นี่นี่
เอ้ย
นี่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 
เอ้ย โอ้ยตายแล้วเด็กสองคนนี้นี่อุ้ยเราสู้ไม่ได้แล้วหนีดีกว่า
เฮ้ย น้องนาย ขุนเขาสกิบิดี้หนีไปแล้วพวกเราชนะแล้ว
เย้
เห็นไหมน้องนายขุนเขาถ้าเราสองคนน่ะร่วมมือกันไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็จะเอาชนะได้เห็นไหมขนาดสกิบิดี้มาเราสองคนช่วยกันสู้ยังชนะเลยใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยสกิบิดี้มันกลับมาอีกแล้ว
หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนสกิบิดี้ที่ไหนล่ะเด็กๆเนี่ยมัมมี่เองสกิบิดี้ที่ไหน
เฮ้ยสกิบิดี้เป็นมัมมี่เองเหรอ
ก็มัมมี่เองนะสิก็วันนี้อ่ะหนูสองคนน่ะทะเลาะกันใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
มัมมี่กับป๊าป๊าก็เลยคิดแผนว่าแกล้งเป็นสกิบิดี้ดูซิว่าหนูอ่ะจะรักกันและช่วยเหลือกันหรือเปล่า
เห็นไหมขุนเขาพี่นายอ่ะรักขุนเขาจะตาย
เยอะอย่าพี่นายเหมือนกัน
โอ้หนูก็รักพี่นายเหมือนกันเหรอ เย้
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเราเป็นพี่น้องกันเราก็ต้องรักกันนะคะมีอะไรเราก็ต้องแบ่งกันนะคะ
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามลงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ